เขามีอุปกรณ์ในการตักน้ำแข็งครับ
จะใส่ลงแก้วหรือเปล่าแค่นั้นเอง เฮ้ย
ใส่ค่ะ
มาแล้ว
เอาอีกหน่อยลูกเอาอีกลูกเอาอีก
ตักอีกค่ะใส่อีกนิดนึง
แต่ใช้เวลาหน่อย
พอไหมพอไหม
น้ำแข็งเพิ่มลูก
ใส่อีกนิดนึงตักอีกค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใส่สิ ลงไหมอ่ะ เฮ้ย
มองแก้วสิลูกไปมอง
โอ้โห
ผ
แม่ทำไม
มมั่นใจนะนี่ผมพูดมั่นใจเลยนะ
เออ
ผมว่าถ่านหมด
เออ
เชื่อผมไหม
เอาใส่เข้าไป
ผมว่าถ่านเริ่มอ่อน
ใส่สตรอเบอรี่ก่อนค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่า
ใส่สต
ยังได้
ตอนเช้าบีด
รอเบอรี่ก่อน
อยู่
เหลือเกิน
เอาปิ้นใส่สตรอเบอรี่ก่อน
แต่ลงอยู่แต่ลงอยู่
เทก่อนหนึ่งชั้นน้ำอะไรคะ
สตรอเบอรี่ลูกนี่น้ำอะไรคะ
คาราฟู
อะไรคะ
น้ำอะไรคะอันนี้สีอะไร
นี่ใส่จะเต็มแก้วแล้วไม่
เฮ้ย แม่หกหมดเลยลูก อันนั้นไม่มีเหลือ
เลือด
เมื่อไหร่
เลยลูก
ไปใกล้ๆก็ได้ลูกเลือดใกล้ๆอ่ะ
จะเต็มมาลูก ลูกเมื่อไหร่จะเต็มมาลูกเอ้ย
เดี๋ยว เมื่อกี้เป็นการแสดงนะครับ
ใครชั่ว
การแสดง
เป็นการแสดงไม่ได้ตั้งใจครับ
เป็นมุกเป็นมุก
มันเหมือนหัวไหลตูดไง
เต็มแล้วลูกเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
พอแล้วมั้ง
ลูกเต็มแล้วเต็ม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ลูก
พอ
เอาแล้วมั้งลูก หรือว่าแก้วอาจจะเล็กไป
เขาไม่หวง
เอ
อ่ะนะคะ
เครื่องเลยนะคะ
อไม่ห่วงเครื่อง
อันเล็กก่อนละค่ะอันนี้นะคะให้ตรงแก้วนะคะอ่ะ
ลูก
สีอะไรคะอันนี้
เฮ้ย เก่งมากลูกเก่งมาก
ต่อไปสีอะไรสีอะไร
เก่งมากต่อไปสีอะไรลูก
ฟ้า
สีฟ้า
เฮ้ยสวยนะน่า
เทเข้าแก้วนะลูกโอ้โหสวยสวยสวย
เฮ้ย
โอเค
สวย
เฮ้ยได้เว้ย
สวย งดงามงดงาม
คือผมต้องอธิบายว่าบางครั้งบาริสต้าจะมีเทเกินบ้างแต่ไม่มีผลต่อรสชาติ
ไม่มีผลไม่มีผล
ไม่มีผลนะคะ
รสชาติยังอร่อยอยู่ซึ่งจะมีคนยืนยันหนึ่งคน
พูดเสียงดังจังเลยไม่ได้กิน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่หยิบหลอดใส่ได้เลยครับแบบเหมือนที่ร้านนะครับจิบมาปุ๊บใส่เข้าไปเลย
อ๋อ
อย่าเพิ่งลุก <laughs> เรียบร้อย
ห้ามไม่ได้สักอย่าง
ค่ะ ค่ะลูก
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
คุณซุปฮะ
ทำขายเนี่ยลูก
คุณซุปฮะ บาริสต้าเขาชิมก่อนด้วยเหรอเนี่ย
บาริต้ากินเถอะ
คงหิวคงหิว
รู้เรื่องรู้เรื่อง
คงหิว
ลูกค้าไม่ได้กินแล้ว
เดี๋ยวทั้งหมดเป็นความผิดผมเลย
ดิฉันอุตส่าห์ชนะนะคะ
นั่นแม่ย้ำซะด้วย
โอ้
อร่อยไหมลูก
เอาให้อิ่มลูกเอาให้อิ่มโอ้เขาคงอร่อยเขาจริงนะ
ผม อร่อยไหมลูก
โอ้เดาว่าไม่น่าจะเหลือ
อร่อยเนาะ
อร่อย
ผมอย่างนี้ได้ไหมครับผมขอแบบว่า ถือว่า
ดูทำหน้าด้วยเฮ้ยยังเช็คอยู่ยังเช็คอยู่
รสชาติ ผมบอกว่า
เช็คอยู่
ผมขอตัดตอนได้ไหมครับคือแทนที่ผมจะถามครูว่าอร่อยไหม
ค่ะ ค่ะ
ถาม
ค่ะ
ผมถามคนชงได้ไหมครับ
น้องเขาดีกว่า
ได้ค่ะ
ปรินเซสลูกแก้วนี้อร่อยไหมลูกค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อย
ปรินเซสลูก
ผ่านไหมผ่านไหม
พอชิมแล้วผ่านไหมลูก
ผ่านค่ะ
ผ่าน เนี่ยดูดไม่หยุดเลยนี่ขอโทษจริงๆเมื่อกี้ผมซุดเลย